เอ้า ลืมถ่ายคลิปกินจนสิหมด โอ้ย เอาตอม เนื่องในวันฝนตกบ่
ดูบรรยากาศ
อันนี้ลวกต้มบ่เขาเอิ้น
มักต้ม กินต้ม
มักย่าง
ต้มย่าง
อิ่มแล้วไปกินโค้ก เอาพูดลูกอะ เอาทำอะ
ค่ะ กินหมดเป็นครึ่งโลแล้ว อร่อยไหม อร่อย ยกโป้ดิ ยกโป้ดิ
เอาสมยกโป้ โอ้ บ่เห็นดอก ไก่
อ่ะ ยกโป้ ยกโป้ใส่ให้พ่อดู อร่อยมาก
ยกโป้เห็นแต่โป้ สิได้ฮอดนาทีบ่นี่ พ่อก็อิ่มแล้ว เอาดูโอท็อปกินแล้วกัน ถามตาที่อร่อยไหม ถามคุณตาที่คุณตาอร่อยไหม คุณตาอร่อยครับ ตอบแทนเลยนะ เอา ชั่วโมงครึ่งผ่านไป ชั่วโมงครึ่งผ่านไป ออกจากหม่องนี้แล้ว สิมาต่อด้วยนึ่งปลา นึ่งปลา <laughs> นึ่งปลาบ่ครับลุง นึ่งปลาบ่อิ่ม มาต่อด้วยข้าวจี่ ต่อด้วยข้าวจี่ทาไข่ สุขสันต์ครอบครัวนี่คือ เวลากินข้าวชั่วโมงกว่าตลอดนั่นล่ะ คันมันมาถ่ายคู่มื้อก็สิ ครอบครัวของผมมีความสุขทุกวันแล้ว กินจังซี่คู่มื้อเด้ บ่แม่นกินมื้อหนึ่งมื้อเดียวเด้นี่ คันมันเฮ็ดสกู๊ปคู่มื้อนี่ก็ห่วย คักกันแล้ว แม่นครับ กินคู่มื้อ อันกินอยู่นี่บ่มีหยังเด้ บ่มีคุยเรื่องทุกข์เรื่องอันลำบากเด้อยู่นี่ มีตั้งแต่คุยว่าคาบต่อไปเฮาสิกินหยังเด้นี่ <laughs> แต่ว่าโทษที คันยามขึ้นรถ คันรถคันน้อยนี่บ่ได้การเลยแม่นบ่ป้า รถรุ่นเตี้ยๆ นี่เนาะ ขนาดรถรุ่นใหญ่ยังเมียไปเลียดเนาะ <laughs> ลงรถไปรถเต้นโด่งพู้นแหล้ว เอาไปตะลงเตียงได้บ่ล่ะ อย่าไปนั่งฝั่งหนึ่งฝั่งเดียวเด้อ เตียงสิเดี่ยง เออ <laughs> มันหนักฝั่งเดียวบ่ได้การเด้ น้อยๆ เนี่ยกำลังผุนอยู่เด้ เนี่ย <laughs> กำลังผุน เออ เอาต่อ ก็ต่อด้วยข้าวจี่ ข้าวจี่ ข้าวจี่ ข้าวเกลือ จี่ตัว จี่ทาไข่ พุ้นทางพุ้นก็บ่ทันได้แล้วอยู่เด้พุ้น ผมเพราะว่ามาแล้ว ผมเพราะว่ามานี่แล้ว ปลาเหลือแต่หัว เอาต่อ ก็ต่อด้วยข้าวจี่ ข้าวจี่ ข้าวจี่ เกลือ จี่ตัว จี่ทาไข่ พุ้นทางพุ้นก็บ่ทันได้แล้วอยู่เด้พุ้น ผมเพราะว่ามาแล้ว ผมเพราะว่ามานี่แล้ว ปลาเหลือแต่หัว เอา ชั่วโมงครึ่งผ่านไป ชั่วโมงครึ่งผ่านไป ออกจากหม่องนี้แล้ว มาต่อด้วยนึ่งปลา นึ่งปลา <laughs> นึ่งปลาบ่ครับลุง นึ่งปลาบ่อิ่ม มาต่อด้วยข้าวจี่ ต่อด้วยข้าวจี่ทาไข่ สุขสันต์ครอบครัวนี่คือ เวลากินข้าวชั่วโมงกว่าตลอดนั่นล่ะ คันแม่นมาถ่ายคู่มื้อก็สิ ครอบครัวของผมมีความสุขทุกวันแหล้ว กินจั่งซี้คู่มื้อเด้ บ่แม่นกินมื้อหนึ่งมื้อเดียวเด้นี่ คันแม่นเฮ็ดสกู๊ปคู่มื้อนี่ก็ห่วย คักหั้นแหล้ว แม่นครับ กินคู่มื้อ อันกินอยู่นี่บ่มีหยังเด้ บ่มีคุยเรื่องทุกข์เรื่องอันลำบากเด้อยู่นี่ มีตั้งแต่คุยว่าคาบต่อไปเฮาสิกินหยังนี่นี่ <laughs> แต่ว่าโทษที คันยามขึ้นรถ คันรถคันน้อยนี่บ่ได้การเลย แม่นบ่ป้า รถรุ่นเตี้ยๆ นี่เนาะ ขนาดรถรุ่นใหญ่ยังเมียไปเลียดเนาะ <laughs> ลงรถไปรถเต้นโด่งพู้นแหล้ว
จะไปยังไง
เอาไปตะลงเตียงได้บ่ล่ะ อย่าไปนั่งฝั่งหนึ่งฝั่งเดียวเด้อ เตียงสิเดี่ยง
เป็นหยังเขาคือนั่งฝั่งเดียว
เออ <laughs> มันหนักฝั่งเดียวบ่ได้การเด้
เขาเริ่มบาดแล้ว
น้อยๆ เนี่ยกำลังผุนอยู่เด้ เนี่ย <laughs> กำลังผุน เออ เอ้า ลืมถ่ายคลิปกินจนสิหมด โอ้ย เอาตอม เนื่องในวันฝนตกบ่ อันนี้ลวก ต้มบ่เขาเอิ้น
มักต้ม กินต้ม
มักย่าง
ลวกย่าง
โอ้ อิ่มแล้วไปกินโค้ก เอาพูดลูกอะ เอาทอมอะ
ผักกินหมดเป็นครึ่งโลแล้ว อร่อยไหม อร่อย ยกโป้ดิ ยกโป้ดิ
โอ้ ส่งยกโป้ โอ้ บ่เห็นดอก ไก่
อ่ะ ยกโป้ ยกโป้ใส่ให้พ่อดู
ยกโป้เห็นแต่โป้ สิได้ฮอดนาทีบ่เนี่ย พ่อก็อิ่มแล้ว มาดูโอท็อปกินแล้วกัน ถามตาที่อร่อยไหม ถามคุณตาที่คุณตาอร่อยไหม คุณตาอร่อยครับ ตอบแทนเลยนะ